สวัสดี นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ครูจะมาสอนเรื่องสัญลักษณ์ ตัวโน้ตดนตรีสากลนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานแล้วก็ มีหลายอย่างที่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการ อ่านโน้ตดนตรีสากลอ่ะ ถ้าสมมุติเราเข้าใจนะครับ ก็จะ สามารถอ่านโน้ตดนตรีสากลได้ดียิ่งขึ้น เรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปอ่านโน้ตนะครับ เราจะมารู้จักกับ จังหวะก่อน โดยวันนี้ครูจะยกตัวอย่างจังหวะที่เราใช้นะครับ หรือว่าเราได้ยินบ่อยๆนะครับ เป็นประจำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงปกติทั่วไปหรือว่า เป็นเพลง หรือการ เต้นนะครับ ที่เขาใช้กันเป็นปกติทั่วไปนะครับ ก็คือจังหวะที่มีชื่อว่าจังหวะ สี่สี่ หรือว่า four four time signature อ่า จังหวะ สี่สี่ คืออะไรนะครับ นับยังไง จังหวะ สี่สี่ หรือว่า four four time signature นี้นะครับ ก็คือการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนไป เรื่อยๆนะครับ นี่คือจังหวะ four four time signature อ่ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ตัวโน้ตยังไงนะครับ เพราะว่ามีบางคนบางท่านนะครับ เข้าใจผิดว่าโน้ตตัวกลมมีค่า สี่ จังหวะ โน้ตตัวขาวมีค่า สอง จังหวะ เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงคือจะมีค่า สี่ จังหวะ สอง จังหวะ หนึ่ง จังหวะ ได้นั้นนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับ อัตราจังหวะหรือว่า time signature ของเพลงนั้นๆ อ่ะ พอเราทำความเข้าใจแล้วเรามารู้จักกับพระเอกของเราวันนี้กันเลยนะครับ ก็คือ ตัวโน้ต นี่คือหน้าตานะครับของตัวโน้ตต่างๆ อ่า ก็จะมี หน้าตา ต่างๆแบบนี้นะครับ ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า แบบ ยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า แบบนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกนะครับ ก็คือ whole note นะครับ whole note หรือว่าโน้ตตัวกลม นี่เห็นไหม มันมีลักษณะกลมๆ มีค่าตัวโน้ต ทั้งหมด สี่ จังหวะ ต่อมาเป็น half note มีค่าทั้งหมด สอง จังหวะ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ half note หรือชื่อภาษาไทยก็คือโน้ตตัวขาว นี่จะเห็น ลักษณะเป็น หัวมันจะเป็นโป่งๆขาวๆนะครับ ต่อมา quarter note หรือว่าโน้ตตัวดำนะครับ มีค่า หนึ่ง จังหวะ อ่า อิงตามจังหวะ สี่สี่ หรือว่าจังหวะ four four time signature โดยที่โน้ตตัวดำนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นโน้ต eight note หรือชื่อภาษาไทยก็คือเขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่า หนึ่งส่วนสอง จังหวะ หนึ่งส่วนสอง หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่า มีค่า ศูนย์จุดห้า จังหวะ หรือว่าครึ่งของตัวนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเขา ต่อมาเป็นโน้ต sixteen note นะครับ sixteen note มีค่า หนึ่งส่วนสี่ จังหวะ หรือว่าเท่าไหร่นักเรียน อ่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับ sixteen note ชื่อภาษาไทยของเขาก็คือโน้ตเขบ็ตสองชั้นนั่นเอง พอเรารู้จักอัตราจังหวะแล้ว รู้จักค่าของตัวโน้ตแล้ว แล้วเรามาลองปฏิบัติกับการ body percussion นะครับ โดยที่ body percussion ในครั้งนี้นะครับ ที่ครูจะให้เราปฏิบัติก็คือการปรบมือ อ่า นี่คือตัวอย่างการปรบมือ แต่ว่า body percussion ที่ครูอธิบายไปมันคืออะไร body percussion คือการใช้ร่างกายทำจังหวะเพลง ซึ่งทำไปพร้อมกับการร้องเพลง ก็จะได้ทั้งเสียงร้องและทำนองของเพลง อย่างที่ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องดนตรีใดๆก็ไพเราะได้ อาจจะเล่นคนเดียว สองคนหรือหมู่คณะทำพร้อมเพรียงกันก็จะยิ่งเพราะมากยิ่งขึ้น นี่คือ body percussion นะครับ body percussion วันนี้ที่พวกเราจะได้ฝึกกันง่ายๆนะครับ ก็คือการปรบมือนะครับ การปรบมือตามจังหวะตัวโน้ตที่ครูให้ไปนะครับ อ่ะ จังหวะ สี่สี่ คือการนับวนไปเรื่อยๆใช่ไหม และปฏิบัติตามค่าตัวโน้ต นี่คือตัวอย่างนะครับ อ่ะ มา ก่อนอื่นเราสแกนโน้ตก่อน โอเค เรานับด้วยนะครับ นับไปด้วยนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง และสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ